ไม่ต้องรอช้ากันแล้วมันคือสุดยอดคัพเค้กสีเขียวยังไงล่ะ เฮ้มันไม่ดูแย่เลยนะขอบคุณนะลาน่า อืมมันหน้าตาเหมือนคัพเค้กแล้วความรู้สึกก็เหมือนคัพเค้กเอาล่ะฉันจะกินแล้วนะ อ้าเหมือนไฟกำลังไหม้ปากของฉันช่วยด้วย อืมวิกกี้นั่นก็เป็นเพราะว่ามันไม่ใช่น้ำตาลฟรอสมันคือวาซาบิเห็นไหมฉันเอาคืนเธอจากครั้งนั้นจริงๆใช่ไหมล่ะ วิกกี้ยังอยู่ไหมเธอเปิดตาได้แล้วนะ เฮ้บรอกโคลีนี่มันไม่แย่เลยนี่นา ยกเว้นแต่ว่าคุณจะเกลียดของพวกนี้นะจริงอยู่บรอกโคลีมันสามารถทานได้แต่คุณเคยดีใจเวลาต้องกินมันหรือเปล่าล่ะไม่ละไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียว เอาเลยวิกกี้กินผักของเธอสิเฮ้เธอไม่ใช่แม่ฉันนะถ้างั้นก็ได้สักคำหนึ่งคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง ฉันรู้สึกถึงความว่างเปล่าที่ผ่านเข้ามาในร่างกายฉันเยี่ยมเลย ลาน่ากำลังอยู่ในภารกิจตามหาอะไรก็ได้ที่เป็นสีเขียวให้วิกกี้กินและสาหร่ายสีเขียวนี้ก็เป็นของทานที่ perfect สำหรับการท้าทายกันครั้งนี้ อ่าเยี่ยมเลย โอเควิกกี้นี่คืออาหารสีเขียวจานแรกสำหรับวันของเธอ เปิดดูเลยสิว่ามันคืออะไร สาหร่ายเด้งดึงน่าอร่อย กลิ่นแบบนี้ก็พอที่จะทำให้ฉันไม่อยากกินอะไรไปทั้งอาทิตย์เลย เฮ้เธอเป็นคนเลือกสีเขียวเองนะก็ได้ก็ได้บางทีฉันอาจจะผ่านมันไปได้ โอ้ไม่มันลื่นเป็นเมือกๆหนักกว่าที่ฉันคิดเอาไว้ซะอีกเธอกำลังจะกินคำใหญ่มากเลยนะนั่นเธอแน่ใจเหรอวิกกี้ ยีมันดูเหมือนจะไม่มีความอร่อยเลย เฮ้ก็คิดซะว่ามันคือสปาเกตตี้แสนอร่อยคำใหญ่ไง สปาเกตตี้ที่ทั้งเขียวทั้งน่าขยะแขยงแล้วก็ลื่นๆ เธอทำได้ดีมากวิกกี้ต่อมานะหรอถึงตาวิกกี้หาของกินที่มีสีส้มให้ลาน่ามั่งแล้วล่ะ เควินมีโอริโอเพียบเลย เฮ้ เอาอันนี้ไปกินสิมีตั้งเยอะ แต่ที่อร่อยที่สุดมันตรงครีมไม่ใช่หรอเดี๋ยวนะ เควิน ดูนี่สิ โว้ ครีมใหญ่ขึ้นได้ด้วยอ่ะ เอาไปสิ ฮะ นี่มันมาร์ชเมลโล่นี่ ตาเธอแล้วเคฟ เควิน ซาร่าส่งข้อความมาน่ะก็ได้ก็ได้นี่ไง พอใจยัง หีเอาจริงดิเควิน อะไรตาฉันอีกแล้วเหรอ เธอโดนกินแล้วเบลล่า อะไรนะ ไม่เป็นไร ฉันยังมีโอกาสชนะได้อยู่ เดี๋ยวฉันมานะ แป๊บหนึ่ง ในขนาดไม่ตั้งใจเล่นแล้ว ยังมีหน้ามาชนะอีเนี่ยนะ อย่างน้อยฉันก็มีช็อกโกแลตมัฟฟินอยู่ ที่มันจะไม่มีทางทรยศฉันแน่นอน เดี๋ยวนะ บางทีคนชนะอาจเป็นฉัน ยาสีฟันนี้ดูเหมือน frosting เลยใช่ไหมล่ะ น่าเสียดายนะที่รสชาติต่างกันลิบลับ อย่าลืมโรยเกล็ดน้ำตาลด้วยล่ะ แล้วแบบนี้เควินจะปฏิเสธได้เหรอ โทษทีที่มาช้านะเควิน กินขนมหน่อยไหม โห น่ากินมากเลย ฮะ โอ้ ทำไมรสชาติอย่างกับยาสีฟันเลยอ่ะ ฉันว่าฉันจะต้องท้องเสียแน่ๆ แล้วอย่าลืมแปรงฟันด้วยนะจ๊ะ ซื้อของครบเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็จัดการเอาของออกจากถุง โอ้ นี่ละของโปรดฉันเลย ต้องติดป้ายไว้ไม่ให้ลิลลี่มายุ่ง แต่ก่อนอื่นขอจัดการมันฝรั่งนี้ก่อนละกัน โอ้ยฉันไม่น่าอดมื้อเช้าเลย หาอะไรกินหน่อยดีกว่า เหลือเชื่อ มีไอศครีมด้วยเหรอเนี่ย แต่โซเฟียติดป้ายห้ามเอาไว้อีกแล้ว คิดเหรอว่าจะหยุดฉันได้ ไอศครีมจ๋าพี่มาแล้ว อืม อร่อยเป็นบ้า เธอจะกินมันจริงๆหรอลิลลี่ แต่ไอศครีมอร่อยๆแบบนี้ใครจะไปห้ามใจไหวล่ะ โอ้โอ ฉันเผลอกินหมดซะได้ ทีนี้จะทำยังไงดีเลยเนี่ย แผ่นมันฝรั่งเหรอ มันน่าจะใช้ได้นะ หวังว่าโซเฟียคงจะไม่สังเกตเห็นนะ นี่คงทำให้มันมีน้ำหนักพอๆกัน โดยเฉพาะถ้าเติมน้ำลงไปแล้ว แล้วมันก็กลายเป็นเนื้อครีมเข้มข้น ดูเริ่มคล้ายไอศครีมเลยใช่ไหมล่ะ ทีนี้ก็เติมสีผสมอาหารลงไป ใช้เครื่องปั่นนี้จะได้ง่ายขึ้น แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว โอ้ เกือบลืมไป Perfect ดูสิ เหมือนเดิมแล้ว รีบไปดีกว่า เย้ ได้เวลากินไอศครีมต่อแล้ว ดีนะที่ลิลลี่ไม่ฝ่าฝืนคำสั่งฉัน ทำไมมันไม่หวานเลยอะ ไม่ได้มีรสชาติของบลูเบอร์รี่สักนิดเลย ลิลลี่ ตาเธอแล้วโซเฟีย ฉันได้ดีดมะกอกล่ะ โถ ฉันไม่ชอบอันนี้เลยอะ โอ๊ย ก็แค่ขำๆมันเนอะ ฉันต้องทำเค้กเหรอเนี่ย ก็ได้ ฉันละเกลียดเกมนี้จริงๆ หยิบเค้กขึ้นมาหนึ่งชิ้น โอ้ ดูกระดาษลังพวกนั้นสิ คิดว่าโซเฟียจะชอบไหมนะ สำหรับการแกล้งที่น่าอร่อยนี้ เพียงแค่ตัดกระดาษลังเป็นชิ้นสามเหลี่ยมแบบนี้ และวางซ้อนลงบนชิ้นเค้ก สักสองสามชิ้นเพื่อความสมจริง และเพื่อไม่ให้เห็นส่วนที่เป็นกระดาษ ใช้โฟมโกนหนวดปิดทับลงไป โดยใช้คอตตอนบัดช่วยเกลี่ยให้ทั่ว Perfect ทีนี้ก็บีบใส่ที่ด้านบนด้วย จากนั้นก็หยดสีผสมอาหารลงไป ดูสิ เป็นสีฟ้าสวยเชียว อย่าลืมโรยเกล็ดน้ำตาลด้วยนะ และเชอร์รี่ขาดไม่ได้เลย ดูน่ากินมากเลยใช่ไหม ทำได้ดีมาก ว้าว นี่ของฉันเหรอ น่ากินจัง ไหนชิมหน่อยสิ ฮะ นี่มันอะไรเนี่ย เค้กกระดาษลังไงล่ะจ๊ะเพื่อนรัก ฉันตั้งใจทำสุดๆเลยนะ ว้าว ยังมีอะไรดีกว่าชีสเค้กอีกไหม ชิ้นใหญ่ให้เธอนะ และฉันก็มีส้อมพิเศษสำหรับเราด้วย ขั้นแรกฉันทำก้อนแป้งเป็นลูกกลม จากนั้นก็คลึงให้แบนแบบนี้ และเมื่อเรียบเสมอกันดีแล้วฉันก็วางส้อมไว้ด้านบน เมื่อแป้งแข็งให้กลับด้าน แต่เพื่อให้ดูเหมือนของจริงมากขึ้นจะต้องมีสีทองเสมอกันด้วย ใครจะรู้ล่ะว่าสีผสมอาหารจะดูเหมือนของจริงขนาดนี้พอฉันทาสีเสร็จก็ใช้งานได้แล้วดูเหมือนกันเลยใช่ไหม เธอจะเอาส้อมอันนั้นให้ฉันไหม นี่เอมม่า เอ้าเอาไป ในที่สุดก็ได้ลองคำแรก อืม เออนาโอมิ อะไรตอนนี้ฉันเคี้ยวส้อมอยู่หรอ มันกินได้หมดนะเห็นไหม แล้วก็อร่อยด้วย โอ้เยี่ยม หวังว่าฉันจะผสมเข้าที่ดีแล้วนะ เข้าไปเลย เกือบถึงเวลาละ ดูเหมือนถาดแรกจะพร้อมแล้ว ออกมาเยี่ยมไปเลย มัฟฟินเพิ่มช็อกโกแลตสองเท่าชนะเลิศหวังว่าถาดที่สองก็จะดีเหมือนกันนะ หมดแล้วหรอ แอนนี่อบขนมอีกแล้วหรอน้ำลายสอไปหมดแล้ว เหวอร้อน เย็นลงเร็ว อืม เอมม่าทำอะไรของเธอน่ะฉันไม่เสียใจเลยสักนิด แล้วเราจะได้เห็นกัน ดึงเทปสองหน้าออกมานิดนึง ติดลงบนพื้นผิวเรียบๆและดึงด้านหลังออกวางชามแป้งไว้ด้านบน ตอนนี้ก็ได้เวลาสนุกแล้ว นี่เอมม่าช่วยส่งแป้งมาให้ฉันหน่อยสิ เอ๊ะมันติดน่ะ ฉันขยับไม่ได้ อาบแป้งไปเถอะอย่า เป็นไปตามคาด แป้งเต็มตัวเลยเธอดูเหมือนปีศาจแป้งเลยอย่า แค่เพราะฉันกินมัฟฟินไปคำนึงเนี่ยนะใครสักคนน่าจะหาผ้าขนหนูมาให้หล่อนนะแบบนี้คงช่วยให้เธอไปไกลๆครัวของฉันได้